อันนี้ถือว่าเส้นนี้ยังไม่ออกสื่อยังไม่เคยออกสื่อเส้นนี้เส้นนี้อยู่ข้างในสวยสวย นี่จุดไฮไลท์จริงๆนี่คือตรงนี้สวัสดีครับผมน้องดีกาแฟนะครับ วันนี้ผมจะพาขับรถเล่นครับเพื่อนๆไปดูเสากินรีกันถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับและกดติดตามกันด้วยนะครับไปไปดูกันเลยครับเพื่อนๆไป ตอนนี้เราอยู่ในซอยลาดกระบัง สิบสี่ทับหนึ่งนะครับมาดูเสากินรีกัน ดูกันเล่นๆกันนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองหรืออะไรทั้งสิ้นนะ
Okay.
ว้าวสวยมากเลยนี่ ในป่าก็มีครับ นี่ฮะมันเยอะเยอะนะ คือถ้าดูดูแล้วเดี๋ยวผมจะวัดดูว่ามันกี่เมตร สองสามสองสี่น่าจะ น่าน่าจะห่างกันห้าเมตรสิบเมตรประมาณนี้ เลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไปดูสิ อืม แต่ถามว่าสวยไหมผมว่าสวยดีนะ สวยมากๆด้วยกลางคืนผมเคยเข้ามาอยู่ สว่างสดใสสวยงามมากครับ เรามาดูกัน ว้าวตรงไปก็มีตรงไปก็มีฮะเดี๋ยวผมจอดเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูครับ ก็มีแต่ก็ เขาคงลงความเห็นกันแล้วล่ะครับว่าเออติดได้ ได้แต่อ่าเดี๋ยวผมลองเลี้ยวไปดู โอ้นี่ถือว่าสวยสวยยอมรับยอมรับว่าสวย อ่าจะไม่ไม่คลิปนี้ไม่ข้องเกี่ยวกับการเมืองหรือว่ามูลค่านะครับ สวยมากเลยสวยมาก หลบหน่อยลูกหลบหน่อยครับหลบหน่อย นี่ สวยครับ
สนุก
เก็บสโหนไปกินหลบหน่อยลูก
นั่งเฉย
หลบหน่อยครับ
Okay.
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
หนูในป่า
ชุบ สวยฮะเดี๋ยว ก็ดูกันเอาเองครับ อันนี้ถือว่าเส้นนี้ยังไม่ออกสื่อยังไม่เคยออกสื่อเส้นนี้เส้นนี้อยู่ข้างในสวยสวย นี่จุดไฮไลท์จริงๆนี่คือตรงนี้คือสวยมาก นี่ไฮไลท์สวยมาก ขวามือนี่เราจะเห็นหอ หอของสุวรรณภูมินะครับ สวยมาก สวยจริงๆสวยจริงๆ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่ามี มีทีมงานหรือมีอะไรมามาถ่ายทำด้วย
ถ่ายทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเหรอ มาถ่ายรูป
เออ
มาถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ไม่รู้มาทำอะไรกันนะ อืมแต่สวยสวยสวย สวยสวยสวย สวยมากเลย หมานอนชมทั้งวัน หลบหน่อยลูก เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเอาหมูปิ้งไปนะคนละไม้
Okay.
ว้าวว้าวว้าว แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม